อีกหนึ่งงาน เนี่ยซ่อมจุดรั่วซึม แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Civic FD ครับ ฝั่งนี้ครับ ปั๊ม power รั่ว เป็นคราบน้ำมันหยดออกมา เปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มใหม่ นี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จแล้ว กับ Honda Civic FD ครับปั๊ม power คราบน้ำมันนะรั่ว เอามาเราออกแล้วก็ดูน้ำมัน น้ำมันก็ดำมาก คราบที่มันรั่วพวกชุดตัวลิงแข็ง ตัวลิงข้างในแข็งหมดแล้วเปลี่ยนโอลิง ล้างแล้วก็เปลี่ยนโอลิงใหม่ ครับ นี่แหละครับ ชุดโอลิง ชุดซ่อมปั๊ม power ครับ ก็เป็นน้ำมัน power ครับ เปลี่ยนน้ำมัน power ชุดซ่อมมาแล้วครับเดี๋ยวถอดรื้อประกอบ ตัวนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ครับ เราเอาเข้าตู้ยิงทรายครับ ไม่ต้องล้าง ว่าล้างใช้เวลานาน อันนี้ก็ เข้าตู้ยิงทรายไปเลย ครับ ยิงทรายแป๊บเดียวก็เสร็จครับ ถ้าล้างเป็นชั่วโมงก็ไม่เสร็จ ไม่ได้ยิงให้มันใหม่มากนะครับยิงแค่พวกเศษดินเศษอะไรออกให้หมด เวลาเราประกอบพวกฝุ่น ตัวนี้จะไม่ได้เข้าข้างในครับ ไม่ได้ยิงให้ใหม่ เหมือนกับปั๊มใหม่อย่างเงี้ย ยิงแค่เศษฝุ่น เพราะว่าพวกแปรงพวกอะไรมันเข้าไม่ถึงอยู่แล้ว เศษดินเศษฝุ่นพวกนี้แหละ ที่มันก่อแน่นมันจะไม่ออกถ้าเราใช้แปรงล้างตัวนี้ออกหมดครับ เราจะให้ดูหลังตอนยิงทรายเสร็จ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับผมไม่นานครับแป๊บเดียว แค่นี้ก็พอครับ ดูครับ ออกมา นะครับ ยิงทรายเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็ล้างข้างนอกแล้วนะแล้วก็หรือ เปลี่ยนโอลิงแล้วก็ล้างข้างใน แป๊บเดียวครับถ้ายิงทราย ตรงนี้ไม่ได้ยิงให้ใหม่มากนะ ให้แค่พวกเศษดินเศษอะไรมันออกหมดเฉยๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปรื้อ เปลี่ยนชุดซ่อม โอเคครับ ชุดซ่อม ที่เรารื้อออกมา ปั๊ม ที่ยิงซ้ายเมื่อกี้ครับ ก็ คือตัวลิงแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนด้วยลูกปืนแตก ปืนก็มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น6203ชุดซ่อมพวกซีล ครับ ตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วล้างข้างใน ครับตัวลิงก็อยู่นี่ เปลี่ยนให้ตัวนี้ก็ซีลนะซีลแข็งหมดแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวประกอบ ครับ Honda FD ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสตาร์ทลองไว้สักพักหนึ่งแล้วครับ ไม่มีรั่วมีซึมนะครับผม แล้วก็ทำการ พ่นล้างให้แห้ง ล้างคราบน้ำมัน ให้แห้ง ข้างล่างแห้งแล้ว ก็ไม่มีรั่วมีซึมครับเพราะอันนี้รั่วจุดเดียวครับรั่ว power ก็ตัวริมแท็ก นี่ครับเดี๋ยวใส่ล้อก็ออกไปลองวิ่ง ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวิภาวดีออโต้ครับ ครับผมสวัสดีครับ